สวัสดีจ้า พ้อกันยามเช้ากับช่องยายมง อากาศดีๆ แดดสิแอมแต้มพี่น้อง มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินยามเช้า แดดกำลังออก หมอกก็ยังบ่ทันเบิดพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดมาพี่น้อง เห็ดนางฟ้า แล้วกระเจี๊ยบค่ะ หมากกระเจี๊ยบ แล้วก็มีปลาทู ยายมงสิมานึ่งเฮ็ดน้ำพริกกะปิค่ะพี่น้อง มาตำแจ่วกะปิพี่น้อง ทอดปลาทูนึ่งเห็ดไว้แล้ว ตำแจ่วกะปิก็เฮ็ดแบบง่ายๆเฮานี่แหละค่ะ ก็มีกระเทียม มีพริก พริกแดง พริกเขียว แล้วก็มะ มะแข้ง มะเขือพวงค่ะ นี่กะปิ กะปิ ปิ้งย่างแล้วพี่น้องพันใบตอง ย่างใส่เตา มะนาว น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตำพริก ตำกระเทียมก่อนค่ะ พริกมีทั้งสีแดงสีเขียวจ้ะพี่น้อง ใส่หอมแดงลงไปนำพี่น้อง สองหัว น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เป็นแผ่นพี่น้อง ลงไปตำใส่กัน มะเขือพวงค่ะ บักแข้งพี่น้อง กะปิที่ปิ้งใส่ใบตองไว้ค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เติมน้ำอุ่น ใส่น้ำบักนาวลงไปค่ะ เหยาะผงชูรสใส่นิดหน่อยค่ะ ชิมเบิ่งรสค่ะ หวานได้แล้วค่ะพี่น้อง ความเค็มก็ได้แล้ว เติมน้ำบักนาวอีกนิดหน่อยค่ะ น้ำมะนาวลงไปอีกนิดหน่อย แล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แจ่วกะปิ น้ำพริกกะปิเราพี่น้อง กินกับทอดปลาทู ทอดไข่ นึ่งเห็ดนางฟ้า หมากกระเจี๊ยบพี่น้อง แล้วก็มียอดกฐินอ่อนค่ะ แนวกินเช้าพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ยายมงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ